สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับรสชาติ หรือมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ของ Starbucks กาแฟสำเร็จรูปนะครับ มีขายที่เซเว่นแล้วนะครับ ก็เห็นมีอยู่สองแบบนี้นะครับ อเมริ อเมริกาโน่แล้วก็เอสเปรสโซ่ลาเต้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบไม่มีน้ำตาลนะครับสำหรับ อเมริกาโน่นะครับ สำหรับเอสเปรสโซ่ลาเต้นี้ก็มีน้ำตาลนะครับ ซึ่งพลังงานนะครับของอันที่ไม่มีน้ำตาลนะครับก็ อยู่ที่ สิบเอ็ด แคลอรี่นะครับสำหรับอันที่มีน้ำตาลนี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่นะครับ แล้วแต่จะเลือกทานแบบไหนนะครับ เท่าที่ ลองทานมาแล้วนะครับ สองกระป๋องนี้นะครับ ก็ขอบอกเลยนะครับ รสชาติ จะรู้สึกจะจืดๆนะครับ ไม่เข้มข้นเหมือน ที่ร้านนะครับ เหมือนสั่งทานที่ร้านนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะลองนะครับ Starbucks กาแฟสำเร็จรูปนะครับ อเมริกาโน่แล้วก็เอสเปรสโซ่นะครับลาเต้นะครับ ก็มีจำหน่ายที่เซเว่นนะครับ ก็ลองแวะไปดูนะครับ สำหรับรสชาตินะครับ ก็เป็นเหมือนที่ผมบอกนะครับ จืดๆนะครับ ไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รู้สึกจะ ไม่แรงนะครับคำว่าแรงในที่นี้ก็คือ ทานแล้วก็ยังง่วงนอนเหมือนเดิมนะครับ ไม่เหมือนที่เราไปสั่งที่ร้าน Starbucks นะครับอันนั้นก็เข้มข้นแล้วก็รสชาติหอมกว่านะครับสำหรับ รุ่นและรสชาติ ของสูตรกาแฟนะครับ ยังไงก็หามา longdoo นะครับที่เซเว่นใกล้บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ